สสน.ไม่เคยมีเรื่องร้องเรียนทุจริตคอร์รัปชันนะครับแล้วก็ คะแนนประเมิน ของปปช.ก็อยู่ระดับ ดี นะครับต่อเนื่องแล้วก็ดีขึ้นโดยตลอดก็ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันทำงาน ประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่มีข้อด่างพร้อยนะครับเพราะว่าสมกับ ศักดิ์ของสถาบันนะครับ ขออนุญาตอ่านคำกล่าวประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตนะครับ เรียนท่านผู้บริหารเจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติการสสน.ทุกท่าน ครับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงริเริ่มให้ดำเนินการ โครงการระบบเครือข่ายเพื่อการจัดการทรัพยากรน้ำแห่งประเทศไทยหรือระบบไทยวอเตอร์ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อการพัฒนาและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการบริหารจัดการน้ำของประเทศไทย ซึ่งเป็นที่มาสำคัญของการจัดตั้งสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ เมื่อปีพุทธศักราช 2547 ซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ต่อชาวสสน.วันนี้สสน.ก้าวสู่ปีที่ 16 และสสน.ได้สืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริมาดำเนินการอย่างต่อเนื่อง พัฒนาจนเกิดเป็นระบบคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติ ที่ตั้งอยู่ในอาคารเลขที่ 901 แห่งนี้ ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จทรงเปิดอาคารเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา ดังนั้นเพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธานและเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตามที่ทรงวางแนวทางการปฏิบัติงานด้วยความเป็นธรรม ซื่อสัตย์ สุจริตและถือเอาประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ผม ในฐานะผู้อำนวยการสถาบันขอให้ทุกท่าน ลุกขึ้นยืนและร่วมกล่าวคำประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตประจำปีพุทธศักราช 2563 ตามผมดังนี้นะครับ ข้าพเจ้านายสุทัศน์ วีสกุล ขอประกาศเจตนารมณ์ว่า จะประพฤติปฏิบัติตน ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่กระทำการทุจริต จะยึดมั่นในความยุติธรรม ยึดถือประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน จะปกป้องเทิดทูนสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และจะน้อมนำแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มาเป็นหลักในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนสืบไป ขอบคุณทุกท่านครับ เชิญนั่งครับ
ค่ะขอบคุณทุกท่านมากนะคะ